วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผมวันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดถนนเส้น333สุพรรณอู่ทองด่านช้างนะครับถนนที่ผมพามาดูที่ดินที่ผมพามาดูวันนี้คือที่ดิน ที่ติดถนนเส้น333ที่เราเห็นกันอยู่นี่เลยครับผม นี่ครับ เป็นที่ดิน จำนวน13ไร่2งาน1ตารางวาเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ดินแปลงนี้13ไร่2งาน1ตารางวาเนี่ยเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอยู่ใน ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีที่ดินแปลงนี้ติดถนนเส้น333นะครับอู่ทองด่านช้างนี่นะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ที่ดินตรงนี้นะครับเส้น333เนี่ยถ้าไปทางนี้นะครับเราจะไป ด่านช้างนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเราไปนะครับเราจะไปอู่ทองและเข้าตัวเมืองสุพรรณกับกรุงเทพนะครับที่ที่ผมพามาดูแปลงนี้คือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นโกดังนะครับโกดังที่ท่มแล้วแล้วก็มีอีกหนึ่งร้านค้านะครับตรงนี้จะเป็นร้านค้าอยู่ในที่ของ13ไร่2งาน1ตารางวา ตรงนี้จะเป็นร้านค้าเกี่ยวกับร้านอาหารและก็ร้านกาแฟเป็นร้านวินเทจนะครับด้านหน้าที่ดินแปลงนี้กว้างอยู่ประมาณ80เมตรโดยประมาณ80เมตรโดยประมาณนะครับ ที่ดินแปลงนี้13ไร่2งาน1ตารางวาเนี่ยค่ายยกแปลงนะครับ13ล้านบาท13ล้านบาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนส4จนะครับ13ล้านเนี่ย จะให้ดูนะครับว่าที่แปลงนี้มีอะไรบ้างนะครับที่แปลงนี้13ไร่เนี่ยกว้างหน้ากว้างครับ80เมตรติดถนนเส้น333อู่ทองด่านช้างแล้วถนนตรงนี้นะครับกำลังขยายเป็นถนน4เลนเพราะว่าตอนนี้4เลนนะครับขยายมาถึง จากตรงนี้ไปถึง4เลนที่ขยายมาแล้วนะครับประมาณสัก6ประมาณ6ถึง7กิโลแล้วเขาจะขยายนะครับโครงการคือขยายยาวเลยนะครับไปยันด่านช้างนะครับ เป็นที่ดินพร้อมทำธุรกิจเอาง่ายๆนะครับที่ดินแปลงนี้พร้อมทำธุรกิจ จำนวน13ไร่เนี่ยหน้ากว้าง80เมตรลึกไปลงลึกความลึกนะครับอยู่ประมาณราวๆประมาณ300เมตร แล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ท่มแล้วประมาณ8ไร่สูงกว่าถนนนะครับสูงกว่าถนน เราเข้ามาจุดแรกที่ดินแปลงนี้นะครับตรงข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับเป็นร้านค้าเป็นร้านอาหารแล้วก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็จะมีห้องพักคนงานที่ว่ามาทำอยู่ตรงร้านอาหารนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกตู้คอนเทนเนอร์พวกอะไรอย่างนี้ครับแต่อาจจะมีตู้คอนเทนเนอร์บางตู้นะครับที่เจ้าของอาจจะขอไว้เพราะว่าสามารถยกไปได้นะครับพอเราเข้ามานะครับจุดนี้เดี๋ยวผมจะเห็นเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยท่วมหมดแล้ว ด้านข้างจะเป็นพื้นที่ปลูกไร่มะม่วงนะครับ ส่วน น้ำไฟพร้อมนะครับที่แปลงนี้เดินไฟขยายไฟ3เฟสมาแล้วนะครับนี่จะให้ดูนะครับ ไฟ3เฟสหม้อ100นะครับนี่ ขยายเขตมาแล้วนะครับนี่ เนี่ยครับ นี่เลยนะครับ คือง่ายๆที่ดินแปลงนี้นะครับที่ผมมานำเสนอเนี่ยมารีวิวให้ดูนะครับที่แปลงเนี่ยที่มาพามาดูเนี่ยที่แปลงนี้พร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเราสามารถทำเป็นธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านข้างๆครับที่แปลงข้างๆนะครับมาเปิดเป็นวัสดุก่อสร้าง พอเราเข้ามาจุดแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดของ ร้านอาหารมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมหมดแล้วส่วนจุดแรกที่เราเข้ามานะครับจะเป็นโกดังไม้เนี่ยครับโกดังไม้ โกดังไม้หลังนี้นะครับจะกว้างอยู่ประมาณ15หลังหนึ่งนะครับเราจะกว้างอยู่ประมาณ25เมตรนะครับโทษทีครับ25เมตรคูณ15เมตร25เมตรคูณ15เมตรที่เราพามาให้ดูนะครับ25เมตรคูณ15เมตรสูงประมาณ8เมตร จะเป็นโกดังไม้นะครับไม้ดีครับไม้ดีเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับนี่จุดแรกนะครับส่วน จะมีโกดังใหญ่ๆ3หลังของที่แปลงนี้นะครับโกดังใหญ่3หลังส่วนโกดังที่2จะเป็นโกดังไม้เหมือนกันนะครับ โกดังไม้เหมือนกัน หลังที่2นะครับนี่เลย เนี่ยครับ หลังที่2ก็จะเป็นโกดังไม้ก็จะสูงประมาณ8เมตรนะครับ หลังที่2นี้จะกว้างอยู่ประมาณ ยาวประมาณ30เมตรนะครับแล้วก็กว้างประมาณ25เมตรโดยประมาณสูง8เมตรนี่นะครับนี่เป็นโกดังไม้เหมือนกันแผ่นเมทัลชีตนะครับนี่ คือเอาง่ายๆครับพื้นที่แปลงนี้ที่ผมพามาดูเนี่ย13ไร่ซ่องงานเนี่ยคือทุ่มไปแล้วนะครับเต็มๆเลยทุ่มไปแล้วประมาณ8ไร่โดยที่ว่าซื้อดินมาทุ่มนะครับไม่ได้ขุดบ่อไม่ได้ที่ดินแปลงนี้ไม่ได้มีบ่อมีอะไรเลยส่วนหม้อแปลงก็จะอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็ หลังที่2นะครับมันจะเป็นโกดังเหล็กเชื่อมไอ้หลังที่3จะเป็นโกดังเหล็กอยู่แถบนู้นนะครับหลังที่3จะเป็นโกดังเหล็กอยู่แถบนู้นหลังที่3ก็จะมีห้องพักเป็นห้องพักครับเป็นห้องปูนหลังที่3นะครับ ก็จะมีห้องอยู่ประมาณ 3-4 ห้องนะครับแล้วก็จะเป็นโกดังเหล็ก หลังที่3นะครับก็จะกว้างยาวอยู่ประมาณ หลังที่3จะเป็นโกดังเหล็กกว้าง20คูณ20 เมตรนะครับกว้างยาวคูณ20 เมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็จะสูงอยู่ประมาณ12 ถึง 13 เมตรโดยประมาณนี่ครับอันนี้คือโกดังนะครับห้องล่างที่3จะเป็นโกดังเชื่อมติดติดกันหมดเลยหน้ากว้างอยู่ประมาณ80 เมตรโดยประมาณนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ พื้นที่แล้วพื้นที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือพื้นที่ที่ท่มแล้วนะครับเป็นพื้นที่ที่ท่มแล้วประมาณ8ไร่ด้านหน้า ด้านหน้าท่มด้านหน้าหมดเลย8ไร่ไปยันด้านล่างส่วนด้านล่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเดินมาให้ดู คือผมมานำเสนอขายที่ดินแปลงนี้ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพื้นที่พร้อมสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ท่มแล้วส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นพื้นที่เปล่าไม่มีบ่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นพื้นที่เปล่าแล้วจะเป็นพื้นที่เปล่าที่ เป็นพื้นเดิมนะครับส่วนด้านหน้าไล่มาก็จะเป็นพื้นที่ท่มแล้วนะครับโดยประมาณ เนี่ยนะครับ นี่ เป็นบรรยากาศแบบ เห็นวิวเข้าด้วยนะครับตรงนี้เห็นวิวเข้าด้วยเห็นวิวเข้าด้วยครับวิวเข้าแถบนี้เนี่ยครับ ซึ่ง <coughs> เอาง่ายๆนะครับที่ดินแปลงเนี้ยที่ผมพามาดูเนี่ย คือจะเหมาะกับทำในแนวธุรกิจโดยตรงเลยนะครับธุรกิจโดยตรงเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ด้านหน้ามีสิ่งปลูกสร้าง หม้อแปลงเบอร์100นะครับแล้วก็ มีโกดังสามหลังใหญ่ๆด้านหน้าก็จะเป็นร้านค้านะครับแต่ร้านค้าเนี่ยอาจจะมีรูปประกอบไปในคลิปนะครับผมอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่าอาจจะมีคนทำธุระส่วนตัวอยู่เราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งตรงนั้นนะครับแต่พื้นที่ถ้าคนสนใจจริงๆก็เดินเข้ามาดูในที่จริงได้นะครับก็ สนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ 0988451057 M ค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม <coughs> เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับวันนี้ ผมมานำเสนอขายที่ดินนะครับเป็นที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นโกดังร้านค้าน้ำไฟพร้อมนะครับน้ำไฟ3เฟสไฟเบอร์100หม้อร้อยนะครับหม้อร้อย พื้นที่จำนวน3ไร่2งาน1ตารางวาอยู่ในตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหน้ากว้างติดถนนประมาณ80เมตรนะครับ80เมตรลึกอยู่ประมาณ300เมตรนะครับพื้นที่ท่มแล้วอยู่ประมาณ8ไร่ท่มเต็มพื้นที่สูงกว่าถนนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เดิมอยู่ประมาณด้านล่างนี่ครับพื้นที่เดิมอยู่ประมาณ5ไร่นะครับ 13ไร่2งาน1ตารางวาเนี่ยค่ายกแปลงนะครับ13ล้านบาท13ล้านบาทค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อ4จอนะครับพื้นที่เราจะถึงด้านล่างนู้นเลย ด้านล่างแถบนู้นนะครับมีข้างๆมีคนเอานำควายมาเลี้ยงด้วยนะครับมีควายมาเลี้ยงด้วย บริเวณนี้จะเป็นบริเวณหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านห่างๆกัน ด้านข้างแถบนู้นนะครับด้านซ้ายมือผมแถบนู้นนะครับตรงนั้นเขาจะมาเปิดเป็น ร้านค่ายวัสดุก่อสร้างนะครับเปิดค่ายร้านวัสดุก่อสร้างแล้วพื้นที่ด้านล่างที่เราเลือกอยู่ประมาณเยอะเนี่ยเราสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ท่มแล้วที่ผมยืนอยู่ จุดห้างสำคัญนะครับจุดห้างสำคัญจุดนี้นะครับจะห่างจากเทศบาลบ้านโค้งนะครับแล้วก็อนามัยอยู่ประมาณ 2.4 กิโลเมตร ห่างจากปั๊มบางจากนะครับอยู่ประมาณ 3.8 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนบ้านท่าเสด็จนะครับโรงเรียนบ้านท่าเสด็จบ้านท่าเสด็จนะครับสถานศึกษาทั้ง4อยู่ประมาณ21กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองอู่ทองวัดเข้าทำเทียมนะครับที่มีแกะสลักหน้าผ้าแล้วก็มี แกะสลักหน้าผ้าพระองค์ใหญ่นะครับอยู่ประมาณ27กิโลเมตรแปลงนี้จะห่างจากตัวเมืองสุพรรณอยู่ประมาณ32กิโลเมตรแล้วแปลงนี้จะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับอยู่ประมาณ114กิโลเมตร114กิโลเมตรโดยประมาณนะครับก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งถึงชั่วโมง40นาทีก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับถือว่าไม่ห่างมากก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาพื้นที่ที่ทำธุรกิจเอาง่ายๆครับแปลงนี้ถ้าจะมาทำธุรกิจนะครับเราสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยโดยที่ว่าไม่ต้องสร้างอะไรเลยเราแค่มาทำธุรกิจของเราเลย ไฟหม้อแปลงมีให้แล้วนะครับหม้อแปลงเบอร์100ไฟ3เฟส น้ำประปาก็เป็นน้ำประปาห้องตรงนี้นะครับเป็นน้ำประปาห้อง หมู่บ้านตรงนี้ไว้ใช้นะครับมีทุกอย่างเพียบพร้อมนะครับตรงนี้ ส่วนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตาเป็นตารางเรื่องนะครับ นี่นะครับ พื้นที่เอาง่ายๆนะครับพื้นที่ท่มเหลวประมาณ8ไร่จะอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ประมาณ5ไร่กว่า หน้ากว้างติดถนนเส้น333ถ้าเรามาจากตัวเมืองสุพรรณจากอู่ทองนะครับเราจะมาตรงนี้ถึงตรงนี้ นะครับเนี่ยหน้ากว้าง80เมตรลึกประมาณ300เมตรโดยประมาณนะครับนี่แล้วพื้นที่ที่ปลูกโกดังมีร้านค้า ตรงเนี้ยนะครับอยู่ประมาณ3ไร่กว่าถึง4ไร่ตัดครึ่งตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเหลือประมาณ4ไร่ที่ท่มแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่เดิมพื้นที่เดิมไม่มีบ่อนะครับไม่มีบ่อน้ำเป็นพื้นที่เดิมประมาณ5ไร่กว่า ก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าโกดังซ่องล่างใหญ่แล้วก็มีโกดังล่างเล็กติดกันนะครับนี่ตรงนี้คือปลูกเต็มหน้าเลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลัง เป็นโกดังสูงๆนะครับและพื้นที่ท่มแล้วตรงนี้ถ้าเราไปนะครับเราจะไปด้านช้างเลยซากกระโจมด้านช้างแล้วถนนเส้นนี้ขยาย4เลนแน่นอน 100% นะครับ 4เลนแน่นอน 100% เอาง่ายๆถ้าเราวิ่งมาจากอู่ทองนะครับเราจะเห็นเลยว่าจากตัวเมืองอู่ทองวิ่งมาที่แปลงเนี้ยถนนเส้น3นะครับ333นะครับขยายถนน4เลนมาตลอดแล้วโครงการนะครับที่ขยายต่อไปยันด่านช้างมีโครงการแล้วด้วยนะครับโครงการมีแล้วด้วยก็คือจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นี่นะครับตรงนี้ข้างๆที่ติดกันนี่ก็เขาก็เปิดเป็นโกดังค่ายวัสดุก่อสร้างนะครับผม ข้อมูลประการใดที่ผมผิดพลาดอาจจะบอกไม่ครบถ้วนประการใดผมขอโทษไปด้วยนะครับคือก็พยายามบอกคือคลิปเนี้ยคือข้อมูลมันค่อนข้างเยอะแต่ผมจะบอกคร่าวๆไปสำหรับคนที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ 0988451057 M ค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม แล้วที่แปลงเนี้ยเรื่องน้ำท่วมนะครับตัดทิ้งไปได้เลยน้ำท่วมเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเรื่องน้ำท่วมเนี่ยไม่มี 100% 100% ให้น้ำท่วมใหญ่ขนาดไหนตรงนี้ก็ไม่ท่วมนะครับและพื้นที่ท่วมแล้วก็ล่อไป8ไร่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ 0988451057 M ค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผมหรือว่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมได้เลยครับ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมได้เลย เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม <coughs> หรือว่า จะนัดดูที่ดินจริงนะครับก็โทรเข้ามาสอบถาม add ไลน์เพิ่มเติมได้เลย แล้วบริเวณนี้นะครับเรื่องกินขี้หมูขี้ไก่นะครับเราหมูเราไก่ไม่มีรบกวนนะครับแล้วก็พื้นที่โครงสร้างค่อนข้างสร้างดีมากๆเทคานหมดนะครับเทคานเป็นเทคานปูนหมด ไอ้ตรงนี้จะเป็นโกดังไม้นะครับ โกดังไม้ซ่องล่างใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นโกดังเหล็กอีกหนึ่งล่างใหญ่ๆนะครับผม ยกแปลงไปเลยที่เห็นอยู่เนี่ยครับ13 ล้านบาทแต่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับตู้คอนเทนเนอร์ที่ทางสร้างเป็นบ้านนะครับที่สร้างเป็นห้องนอนบางตู้นะครับเจ้าของอาจจะข้อหรือออกนะครับแต่สิ่งปลูกสร้างตรงนี้ที่เราเห็นกันหมดเนี่ยก็คือให้ไปหมดเลยนะครับผมที่เราเห็นอยู่ ก็ถ้าใครสนใจนัดดูที่ดินจริงได้ครับราคาพอพูดคุยกันได้โทรมาสอบความข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะมาดูที่จริงหรือข้อดู <coughs> ข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมข้อดูที่ก่อนดูมาดูที่จริงได้เลยครับ เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับพื้นที่ตรงโกดังแรกนะครับเทปูนหมดแล้วนะครับ โกดังแรกนะครับซึ่งโกดังแรกเป็นโกดังไม้ ยาวกว้างประมาณ15เมตรแล้วก็ยาวประมาณ25เมตรตรงนี้นะครับคือ เทปูนหมดแล้วปูนหน้าประมาณสัก8นิ้ว8นิ้วได้นะครับเทเป็นแผ่นปูนนะครับแผ่นปูนมาเท นะครับเนี่ย ครับ เราสามารถทำเป็นธุรกิจได้เลยเอาง่ายๆนะครับ เนี่ย ผมจะเดินให้ดูนะครับโดยรอบๆ ตรงนู้นก็เป็นพื้นที่ข้างๆนะครับ พื้นที่ข้างๆที่ทำเป็นวัสดุก่อสร้างนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นโกดังหลังที่สร้างเป็นโกดังเหล็กนะครับ นี่แผ่นมิเตอร์ชีตหมดนะครับ เนี่ยครับ เอาง่ายๆพื้นที่ที่สร้างโกดังนะครับ สร้างโกดัง จากด้านหน้าไปยันด้านล่างเนี่ยก็ประมาณ4ไร่แล้วครับ แล้วก็เหลือที่ท่มแล้วพื้นที่ท่มแล้วอีก4ไร่ แล้วก็เป็นพื้นที่ด้านล่างพื้นที่เปล่านะครับ พื้นที่เดิมอีกประมาณ5ไร่กว่านะครับผม เนี่ยครับ แปลงนี้นะครับ พื้นที่พร้อมสิ่งปลูกสร้างติดถนนเส้น333อู่ทองด่านช้างเอาง่ายๆนะครับ ไป search ดูใน Google หรืออะไรก็ได้เลยเป็นเส้นหลักเลยนะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินแปลงนี้ติดถนนเส้นหลักเลยนะครับ แล้วกำลังขยายถนน4เลนมาถึงตรงนี้แล้วด้วยนะครับ ขยายไปเลย ถ้าไม่เชื่อนะครับ วิ่งจากอู่ทองมาได้เลยว่าขยายถนนมา4เลนมาจริงๆไหมแต่มันยังไม่ถึงจุดนี้ แต่โครงการขยายมีมาต่อแน่นอนครับ เนี่ยครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับที่ให้ดูเนี่ยนะครับจำนวน 13 ไร่2งาน 1 ตารางวา พร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดติดถนนเส้นหลักหน้ากว้าง 80 เมตร ความลึก 300 เมตรนะครับที่เห็นทั้งหมดที่มีสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ ค่ายกแปลงนะครับ 13 ล้านบาท 13 ล้านบาทนี่ถือว่าไม่แพงมากนะครับ เอาง่ายๆถนนเส้นนี้นะครับ ที่ติดถนนเส้นนี้นะครับก็หลักเป็นล้านแล้วครับ หรือว่าช่วงไหนที่อยู่ถนนสี่เลนหรือว่ามีเป็นจุดที่ว่าหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หลักไร่ละล้านนี้ก็ไม่มีแล้วครับ อัพไปราคาไปสูงมากแล้วนะครับ แล้วตรงเนี้ยติดถนนเส้น33ด้วยนะครับ 13 ไร่ แล้วพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ เป็นโกดังเนี่ยครับที่ผมเดินพาให้ดูไฟฟ้าเป็นไฟฟ้า3เฟสหม้อแปลงเบอร์100นะครับผม ร้านค้ามีน้ำปลามีทุกอย่างที่เห็นเนี่ย ยกแปลงไปเลย 13 ล้านบาท ในคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างมันเยอะ แล้วยืนมุมนี้นะครับ มองเฉลี่ยงไปเนี่ยเราจะเห็นวิวเข้ายาวๆเลย ส่วนทิศนะครับ ที่ดินที่เราหั่นไปเนี่ยหั่นหน้าออกหน้าถนนนะครับ ทิศตรงนี้จะเป็นทิศตะวันออกหั่นทิศดีด้วยนะครับหั่นหน้าออกหน้าถนนเป็นหั่นทิศดีด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าถนนสั้นจรตลอดนะครับ ก็เหมาะทำ เป็นธุรกิจนะครับ เป็นธุรกิจนะครับ ธุรกิจอาจจะมองในธุรกิจสำหรับคนที่มองอยู่อาจจะมีธุรกิจที่ว่าอยากมาเปิดอยากมาทำอะไรเงี้ย ก็ลองสอบถามดูเราก็จะแนะนำไปนะครับ ว่าสามารถทำได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับ ว่าเราก็จะแนะนำไปนะครับผม แล้วอย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเนอร์ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ จะได้ทันคลิปค่ายดินที่ผมลงให้ดูกัน ไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้จำนวน13 ไร่2งาน 1 ตารางวาค่ายยกแปลงนะครับ 13 ล้านบาท ติดถนนเส้นหลักเนี่ยครับเส้น333 เส้นหลัก อู่ทองนะครับ ไปด่านช้างนะครับผมเนี่ยครับ นี่ ลองเข้ามาดูที่ดินจริงครับก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ มีสิ่งของปลูกสร้างไฟฟ้าสามเฟสน้ำประปาพร้อม นะครับผม ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม น้ำ <coughs> กินขี้มูขี้ไก่ไม่มีมารบกวนนะครับ หรือว่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมได้เลย 0988451057 ทั้งโทรทั้ง add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับผมก็ที่ดินแปลงนี้ค่ายกแปลง13ล้านบาทพร้อมสิ่งปลูกสร้างไฟฟ้า3เฟสถมแล้ว8ไร่พื้นที่เดิมอีก5ไร่กว่านะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับเฉพาะที่ดินถมแล้วนี่ก็ล้อไปตก ถมแล้วนะครับล้อไปตกล้านกว่าบาทแล้วเฉพาะที่ดินถมแล้วนะครับน่าจะเดินไฟ3เฟสเข้ามาอีกโกดังที่สร้างอีก ทุกอย่างนะครับโคตรคุ้มเลยครับเอาตรงๆถ้ายังไงใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ 0988451057M ค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดที่ผมบอกไม่ครบถ้วนยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วก็คืออยากให้มาดูที่จริงกันแล้วเข้ามาดูที่จริงเราก็จะอธิบายให้เห็นเดินดูที่จริงเราก็จะเห็นพื้นที่จริงอีกทีครับผม ต้นคลิปนะครับก็จะวิ่งจากถนนเส้น333มาถึงที่แปลงนี้นะครับผม ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม